สวัสดีค่ะ ชื่อเคนนะคะ มีกรมธรรม์ AIA อยู่แล้วค่ะ ปกติเป็นคนที่ชอบ exercise และเล่นกีฬาอยู่เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ แล้วก็จะมีทั้งวิ่ง ปีนผา ตีพาเดลเทนนิส และ weight training ค่ะ สาย active แบบเราเนี่ย ถ้า exercise แล้วเราได้รางวัลด้วยก็คงจะดีนะคะ ซึ่งแอป AIA Plus เนี่ย บอกเลยว่าตอบโจทย์ลูกค้า AIA สายฟิตอย่างเราที่สุดเลยค่ะ เคชอบตรงที่แอปสามารถ sync เข้ากับชีวิตประจำวันและไลฟ์สไตล์เราได้จริง ๆ ค่ะ เพราะนอกจากจะช่วย track สุขภาพเราทุกครั้งที่เรา exercise เราเองก็ได้สะสมคะแนน AIA Vitality อีกด้วยค่ะ ซึ่งเหมาะกับเคสมาก เพราะเคสเป็นลูกค้า AIA ต่อเนื่องมาหลายปี และพอได้คะแนน AIA Vitality เนี่ย ก็ทำให้เราได้รับส่วนลดเบี้ยประกันครั้งต่อไปด้วยค่ะ ได้ทั้งสุขภาพที่ดี และยังได้สิทธิพิเศษจาก AIA อีกมากมายเลยค่ะ จะดาวน์โหลดเอกสารกรมธรรม์หรือจะจ่ายเบี้ยก็ทำได้ทุกที่ทุกเวลา สะดวกประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยค่ะ ถ้าไม่ใช้แอป AIA Plus ต้องบอกว่าน่าเสียดายมาก ๆ ใครมีกรมธรรม์กับ AIA แนะนำเลยค่ะ ให้ดาวน์โหลดมาใช้ และคุณจะสนุกกับการ exercise มากขึ้น พร้อมรับคะแนนสะสม AIA Vitality และรับสิทธิประโยชน์อื่น ๆ อีกมากมายเลยค่ะ อย่าลืมดาวน์โหลดแอป AIA Plus กันด้วยนะคะ